ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ครับ คู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงครับ พี่ป๊อกพี่ตาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คู่พี่ป๊อกพี่ตักเหมือนจะรู้ว่าทีมงานสัมภาษณ์เนี่ยต้องการเอาข้อมูลมาทำอะไร ก็เลยไม่บอกว่า
ค่ะ
<laughs> เราถนัดตรงไหน
ใช่ พี่ไม่บอก
mission ที่เราให้มาเนี่ย ผมว่าได้วันนี้
พี่ก็ได้ทุกที่ป่ะ
ใช่
<laughs> คือพวกพี่อ่ะเกิดก่อนที่เขาจะ
อืม
มีกรมโยธาซะอีก พี่จะพูดว่าพี่เก่งไว้ก่อน อ่า
<laughs> วันนี้ภารกิจตามหากิโลเมตรที่ศูนย์ครับ
พี่ว่าเราใกล้แล้วนะ
คือได้ยินแม่บอกว่าที่เนี่ยที่หนึ่ง
หรือว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันเนาะ
อืม
ก็ไปมาทุกอนุสาวรีย์เลยไหม
<laughs> เขต
ให้วนหนึ่งรอบดูครับ
ราชเทวี
มันจะจะมีป้ายอยู่ถ้าถูกนะครับ มุมนี้ยังไม่เจอนะครับ นั่งเงียบเหมือนหัวเราะกันในรถตู้แบบสะใจอะครับ อาจจะแค้นที่ไม่ให้ข้อมูลกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่านะ
นะ อย่าทำ
mission มันเลยดูแบบ
อึมครึม
ดูโหดขึ้นมาเลยอะเออทีนี้เราไปอนุสาวรีย์ไหนดี
อึมครึมเออ
เอาคำใบ้ไหมฮะ
ได้ครับ
เอา
คำใบ้ข้อแรกครับ มีวงเวียนครับ
นี่ก็ใช่
ขอโทษครับ ทีมงานก็ให้มาเท่านี้ครับ
เพราะว่าภาพพจน์เราดูฉลาด แต่จริงๆก็โง่เลย <laughs> พี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อเทปนี้ไม่ให้ออกอากาศ